เราไปดูเรื่องของข่าวดีกันหน่อยดีกว่ากับธนาคารออมสินครบรอบ
อืม
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีคุณผู้ชมครับ แน่นอนว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีแบบนี้มีความพิเศษเยอะแยะมากมายเลยนะครับ กับเงินฝากประจำร้อยละ หนึ่งจุดหก ต่อปีที่ให้ดอกเบี้ยสูงที่สุดณขณะนี้เลยนะฮะบอกเลยคุณผู้ชมฝากตั้งแต่
อืม
หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปแล้วไม่จำกัดเงินวงเงินรับฝากนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้เท่านั้นครับนอกจากนี้ครับธนาคารได้มีการเพิ่มเงินรางวัลที่หนึ่งนะครับเป็น สามสิบ ล้านบาทสำหรับสลากออมสินสองปีงวดใหม่ที่เปิดรับฝากเมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมาโดยจะเริ่มออกรางวัลครั้งแรกนะครับในวันที่ สอง พฤษภาคมนี้อีกด้วยครับและที่พิเศษสุดๆเลยสำหรับน้องๆครับที่เกิดในวันที่ หนึ่ง เมษายนของทุกปีธนาคารพร้อมมอบเงินทุนให้รายละ
อืม
ห้าร้อย บาทนะครับง่ายๆเพียงแค่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับนำหลักฐานใบสูติบัตรนะครับพร้อมกับเอกสารทางราชการมายืนยันตัวตนที่สาขาของธนาคารออมสินนะครับภายในวันที่
ค่ะ
สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แค่นี้รับเงินทุนเลย ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับและสำหรับคนที่สนใจในรายละเอียดครับอยากดูเพิ่มเติมเข้าไปชมกันได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับหรือว่า จี เอส บี Contact Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ค่ะ
นะครับ
นะ